สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้ เป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่น ในจังหวัดชิบะ เรามาทำความรู้จักกับจังหวัดชิบะกันค่ะ เมื่อมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า พบว่าจังหวัดชิบะมีประชากรโดยประมาณคือ หกล้านสามแสนคน จังหวัดชิบะมีเขตติดต่อกับจังหวัดอิบารากิและจังหวัดไซตามะและโตเกียว ตามที่ได้กล่าวข้างต้นเรื่อง คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด เริ่มเรื่องของเราก็คือ มีเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่า รินซี่ ฮาร์เกอร์ เธอเป็นเด็กสาวสวยน่ารัก ชาวอังกฤษ เธอเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พ่อของเธอชื่อว่าบิน และแม่ของเธอชื่อจูเลีย ฮาร์เกอร์ พวกเขามีครอบครัวอยู่ที่เมืองโคเวนทรี ประเทศอังกฤษ รินเซ่ เธอเรียนอยู่ที่โรงเรียนคิงเฮอรี่ และศึกษาในชีววิทยาที่มหาลัยลีดส์ เธอสำเร็จการศึกษาในปี สองพันหก ซึ่งเธอได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ซึ่งในอนาคต เธอก็วาดฝันว่าเธอจะเรียนต่อปริญญาโท รินเซ่ เธอเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต เธอเป็นเด็กสาวที่สดใส มองโลกในแง่ดี รินเซ่ เธอต้องการที่จะออกไปดูโลกกว้าง เธอมีแฟนชื่อว่าไรอันกาไซ พวกเขามีการวางแผนที่จะไปทัวร์รอบโลก โดยรินเซ่จะเริ่มต้นโดยการที่รินเซ่ไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแห่งหนึ่งที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และแฟนหนุ่มของเธอก็จะตามไปอยู่กับเธอในฤดูร้อนถัดไป ปี สองพันเจ็ด ลินเซ่ สาวสวยสดใสอนาคตไกล ในวัยขณะนั้นคือ ยี่สิบสอง ปี ได้ออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อรับตำแหน่งครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนเอกชนสอนภาษาแห่งหนึ่งที่กรุงโตเกียว ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น รินเซ่ เธอติดต่อกับครอบครัวอยู่เป็นประจำ ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมล เธอเล่าให้ครอบครัวฟังว่า ประเทศญี่ปุ่นเป็นเมืองที่ปลอดภัย แล้วเธอก็มีเพื่อนใหม่ เธอมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันเจ็ด เธอได้เดินทางด้วยรถไฟจากที่ทำงานเพื่อที่จะกลับบ้าน ซึ่งเป็นที่พักของเธอ ระหว่างทาง เธอได้พบกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนแปลกหน้า เขาก็คือทัศยะ โดยทัศยะได้ทักลินเซ่ที่หน้าสถานีรถไฟ เขาทักว่า ก่อนหน้านี้เคยบอกจะซ่อมเครื่องซักผ้าให้ไม่ใช่หรอ เขาทักไปแบบนั้นเพื่อเข้าไปใกล้ๆเธอ ลินเซ่ตอบว่า จำคนผิดแล้วค่ะ จากนั้นทัตสึยะก็แนะนำตัวว่า เขาชื่อทัตสึยะ อิจิฮาชิ โดยเขาได้บอกกับเธอว่า เขาต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศ เขาได้อ้างอีกว่า เขาได้เป็นนักเรียนคนหนึ่งของเธอ แต่ลินเซ่ เธอจดจำและรู้จักนักเรียนของเธอทุกคน ทัตสึยะก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นด้วย จากนั้นทัตสึยะเขาก็พยายามตามตื้อเพื่อขอให้เธอตกลง ตามขณะที่เธอกำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน จนมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ และเขาก็ขอร้องขอน้ำกินสักแก้วเมื่อเธอมาถึง ด้วยความที่ลินเซ่ เป็นคนที่จิตใจดี และเธอก็มองว่าเมืองที่เธออยู่ตอนนี้ปลอดภัยและทุกคนก็เป็นมิตร ลินเซ่ได้ให้เขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ โดยพาเขาไปพบเพื่อนร่วมห้องของเธอเพื่อป้องกันไว้ก่อน เมื่อเขาเข้าไปข้างใน ทัตสึยะก็ได้วาดภาพของเธอและเซ็นชื่อและหมายเลขโทรศัพท์และที่อยู่อีเมลของเขา ซึ่งทั้งคู่ตกลงที่จะพบกันเพื่อเรียนภาษาอังกฤษที่ร้านกาแฟในอีกสี่วันต่อมา เรามาทำความรู้จักกับทัตสึยะ อิจิฮาชิกันค่ะ ทัตสึยะ อิจิฮาชิ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จังหวัดชิบะ เขาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชิบะ เอกวิชาพืชสวน แต่เมื่อจบแล้ว เขาก็ไม่เคยทำงานในภาคสนามเลย เนื่องจากทัตสึยะมาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย แม่ของเขาเป็นหมอฟัน ส่วนพ่อของเขานั้นเป็นศัลยแพทย์สมอง เขามีความสุขสบาย ใช้ชีวิต พ่อและแม่ให้เงินของเขาในแต่ละเดือน หนึ่งแสนเยน หรือเท่ากับประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทไทยในปัจจุบันนี้ เขาไม่แม้จะหางานทำ เขายังคงใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย ในแมนชั่นที่พ่อแม่ซื้อทิ้งไว้ให้ แล้วก็เอาแต่ผ่านเงินไปวันๆ ในครอบครัว ทุกคนก็บอกว่า ถ้าไม่คิดที่จะหางานทำ ก็คิดเรื่องที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดีไหม อย่าเอาแต่ทำตัวเฉยๆ แต่ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร ทัตสึยะ กลับเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบผ่านไปวันๆ จนในที่สุด ที่บ้านก็บอกว่า เขาจะเลิกส่งเสียเงินทองให้แล้ว และออกไปจากแมนชั่นซะ จากคำบอกเล่าในภายหลังของเพื่อนที่มหาวิทยาลัย บอกว่าเขาเป็นคนที่แยกตัวออกจากสังคม เขาหมกมุ่นอยู่กับการวาดการ์ตูนที่มีความรุนแรง เขาเคยทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งและพยายามที่จะปล้นเธอที่ถนน ในอดีต ทัตสึยะมีประวัติการล่วงละเมิดและทำร้ายร่างกาย เขาเคยได้รับการเตือนอย่างเป็นทางการในข้อหาสะกดรอยตามผู้หญิงคนหนึ่ง เขามีนิสัยชอบออกกำลังกาย เขาออกกำลังกายที่โรงยิมและปั่นจักรยานประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรทุกวัน ทัตสึยะหมกมุ่นอยู่กับสมรรถภาพทางร่างกาย และใช้หลายชั่วโมงในการออกกำลังกาย สุขภาพจิตของเขาเริ่มแย่ลง เขาบอกกับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครสนใจหรือบอกให้เขาไปพบแพทย์ เขาเคยบอกกับเพื่อนๆว่า เขากำลังพัฒนาความสนใจไปกับผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง ครูสอนหนังสือภาษาอังกฤษจากประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม รินเซ่บอกลาเพื่อนร่วมห้องและออกจากอพาร์ตเมนต์ เพื่อที่จะเดินทางไปทำงาน แล้วเธอก็ไม่ได้กลับมาที่นั่นอีกเลย ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ทางเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนสอนภาษาซึ่งเป็นที่ทำงานของรินเซ่ได้ติดต่อพ่อของรินเซ่และบอกว่าเธอขาดงานและไม่ได้มาที่โรงเรียนสองวันแล้ว เพื่อนร่วมห้องของเธอได้โทรแจ้งตำรวจแจ้งว่ารินเซ่หายตัวไป ในวันที่เธอหายตัวไปนั้น ครอบครัวของเธอทุกข์ใจมาก เพราะขาดจากการติดต่อ ครอบครัวไม่ได้รับอีเมล หรือได้รับการติดต่อโดยระบบการสื่อสารใดๆเลย ในที่สุด บิล ฮาร์เกอร์ ก็ได้รีบจองตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางมาที่โตเกียว หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าลูกสาวของเขาได้หายตัวไป จากการสืบสวน ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซึ่งพวกเขาได้เห็นรินเซ่และทัตสึยะ ได้สั่งเครื่องดื่มในร้านกาแฟ รินเซ่ดูท่าทางเหมือนจะไม่สบายใจ พวกเขานั่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลา ห้าสิบ นาที ในขณะที่รินเซ่ให้บทเรียนภาษาอังกฤษกับทัตสึยะเรียบร้อยแล้ว หลังจากเลิกเรียน ทั้งคู่ก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่ไป รถแท็กซี่ได้มาจอดที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของทัตสึยะ เขาอ้างว่าเขาไม่มีเงินสำหรับจ่ายค่าเล่าเรียน สามพันห้าร้อย เยน เขาล่อให้เธอลงจากรถเพื่อไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เธอขอร้องให้คนขับรถแท็กซี่รอเธอและเข้าไปข้างในพร้อมกับทัตสึยะ คนขับรถแท็กซี่ได้จอดรออยู่ประมาณ เจ็ด นาที จึงได้ออกรถ เพราะว่ารินเซ่ก็ไม่ได้กลับมา ซึ่งคนขับรถแท็กซี่เขาเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันเจ็ด เวลาประมาณ สามทุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มารวมตัวกันที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของทัตสึยะ ในขณะที่เขากำลังจะออกไป เขารู้ถึงสถานการณ์ในตอนนั้น ขณะที่ตำรวจกำลังเข้าไปทำการตรวจค้นภายใน มีชายคนหนึ่งได้วิ่งสวนออกมา และวิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว ต่อหน้าตำรวจ ผู้ชายที่วิ่งไปนั้นก็คือทัตสึยะ อิจิฮาชิ ในตอนนั้นเขามีอายุได้ ยี่สิบแปด ปี และเขาก็สามารถหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจได้ ตำรวจได้เข้าไปค้นในอพาร์ตเมนต์ มีทั้งรองเท้าผู้หญิง และเส้นผมที่ดูเหมือนจะเป็นของผู้หญิง ตรงระเบียงห้องพัก ตำรวจได้พบอ่างน้ำที่เต็มไปด้วยดิน พอขุดดูก็พบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง ในสภาพของเธอถูกฝังดินอยู่ ซึ่งอ่างอาบน้ำนั้นถูกวางไว้บนระเบียงของอพาร์ตเมนต์ และเขาก็เอาศพไปไว้ในอ่าง วางทับด้วยดินและปุ๋ยหมัก จากนั้นก็ฉีดพ่นด้วยสารที่ใช้ในการบดอัดและย่อยสลายขยะ มีความเชื่อกันว่าเขาวางแผนที่จะฝังไว้ที่นั่น และใช้คอนกรีตหรือจนกว่าจะสลายตัว ทัตสึยะได้ไปซื้อวัสดุดังกล่าวที่ร้านขายวัสดุในพื้นที่ทั้งหมด หก ครั้ง ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ซึ่งก่อนที่ตำรวจจะมาถึง จากการสอบสวนเพื่อนบ้านในอพาร์ตเมนต์ให้การว่า พวกเขาได้ยินเสียงดังมาก เหมือนวัตถุโลหะปะทะกัน และได้ยินเสียงเหมือนลากอะไรบางอย่าง สภาพของลินเซ่ ถูกคลุมด้วยผ้าพันคอ และมือเท้าของเธอถูกมัดด้วยเชือก ร่างกายส่วนบนของลินเซ่มีรอยฟกช้ำ ซึ่งบ่งบอกว่าเธอถูกทำร้ายเป็นเวลานาน ทั้งทัตสึยะและลินเซ่รู้จักศิลปะการต่อสู้ แต่ทัตสึยะเป็นนักสู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ลินเซ่จึงไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ เมื่อพ่อแม่ของลินเซ่ได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าพบศพแล้ว เมื่อเขาเห็นผู้เป็นพ่อก็รู้เลยว่านั่นก็คือลินเซ่ เธอคือลูกสาวของเขา เธอสูงและสวยมาก แต่เธอถูกทำร้ายอย่างหนัก ชีวิตและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าขึ้นอยู่กับข้าพเจ้า คำพูดของพ่อลินเซ่ที่ให้ต่อสื่อ ตำรวจแจกโปสเตอร์ทัตสึยะมากกว่า สามหมื่น แผ่นไปทั่วประเทศ ตำรวจได้ให้เขาอยู่ในรายชื่อที่ต้องการมากที่สุดในประเทศ พวกเขาปล่อยโปสเตอร์ใหม่สำหรับทัตสึยะ ซึ่งมีภาพของผู้ต้องสงสัยในขณะที่สงสัยว่าเขากำลังปลอมตัวเป็นผู้หญิง ในช่วงต้นปี สองพันแปด ตำรวจสืบสวนได้ให้การว่า มีผู้พบเห็นทัตสึยะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ผู้นิยมในหมู่ของผู้รักร่วมเพศ โดยข้อมูลของเขา ได้มาจากเกย์รายหนึ่ง เขาบอกว่าเขาพบทัตสึยะในที่ต่างๆ ในย่านของคาบูจิโก ซึ่งเป็นย่านบันเทิงในชินจูกุ หลังจากถูกตาต้องใจ เขาก็ได้หิ้วทัตสึยะไปนอนที่โมเตลแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นเขาไม่รู้เลยว่าคู่ขาคืนเดียวของเขาในคืนนั้น เป็นคนเดียวกับที่ทางการประกาศจับตัว รู้แค่ว่าชายหนุ่มคนนี้มีรูปร่างหน้าตาต้องใจ หุ่นสูง เฟิร์ม เหมือนนักกีฬา และหลังจากที่มีอะไรกันแล้วหนึ่งครั้ง เขาก็ติดใจและมาพบกับทัตสึยะอีกเป็นหนที่สอง และครั้งนี้เองที่เขารู้สึกแปลกๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าทำไมทัตสึยะต้องปิดหน้าปิดตาตลอด แถมตอนมีอะไรกันก็ยังปิดไฟ และพยายามซ่อนเร้น เหมือนมีเจตนาที่จะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ พอเสร็จเขาก็แยกย้ายกันไป ในระหว่างทางที่กลับบ้านนั้น เขาเห็นป้ายประกาศจับ ก็นึกถึงบางอ้อเลย เขาจึงแจ้งความ พร้อมส่งหลักฐานที่ใช้แล้ว แต่น่าเสียดาย ตำรวจก็ไม่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ จากหลักฐานชิ้นนั้นได้ เพราะเขาดันซักไปก่อนหน้านั้นแล้ว ในช่วงหลังของปี การสืบสวนก็หยุด เพราะเบาะแสต่างๆ ก็หยุดชะงักลง จนภายในเดือนตุลาคมปี สองพันแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย ได้มีส่วนร่วมในการสอบสวนที่ค่อนข้างหนักในเดือนนั้น ตำรวจบางคนแนะนำว่าบางทีทัตสึยะอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้ว รายงานเกี่ยวกับการคาดเดาเกี่ยวกับตำแหน่งของทัตสึยะยังคงดำเนินต่อไป และในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันเก้า มีข่าวใน Japan Today ซึ่งอ้างว่าได้อ้างถึงนักข่าวจากนิตยสารรายสัปดาห์ มีรายงานว่าพบทัตสึยะหนีไปประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันเก้า ซึ่งเป็นวันครบรอบปีที่สองของการเสียชีวิตของลินเซ่ ตำรวจได้ติดประกาศคัทเอาท์ขนาดใหญ่ของจริงของทัตสึยะ เพื่อยกระดับของคดี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติของญี่ปุ่น ได้เพิ่มเงินรางวัลนำจับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมทัตสึยะ ฮิจิฮาชิ จากเดิมที่ตั้งไว้ หนึ่ง ล้านเยน เป็นเงิน สิบ ล้านเยน ซึ่งหลังจากนั้นมีผู้ให้ข้อมูลจำนวนมาก เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า ตำรวจเปิดเผยว่า ทัตสึยะได้เข้ารับการศัลยกรรมตกแต่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่คลินิกแห่งหนึ่งในนาโกย่า เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับการผ่าตัดเสริมความงามหลายครั้ง เพื่อเอาไฝที่แก้มออก ได้เพิ่มชั้นเปลือกตา และทำริมฝีปาก ทั้งสองข้างบนล่างให้เล็กลง และเพิ่มความสูงของจมูก ก่อนที่จะไปที่คลินิกนาโกย่า ตำรวจปล่อยภาพที่ถ่ายการผ่าตัดครั้งล่าสุดของเขาต่อสื่อมวลชนทันที เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า ทัตสึยะก็ถูกจับในโอซาก้า ขณะพยายามขึ้นเรือข้ามฟากไปยังโอกินาวา นับรวมเวลาได้ สามสิบเอ็ด เดือน แล้วที่สัตว์ร้ายได้หลบหนีความยุติธรรม จากการล่วงละเมิดอย่างไร้ความปราณี และเอาชีวิตของคนอื่น หลังจากการจับกุม ทัตสึยะได้ให้การตอนที่เขาหลบหนีว่า เขาเข้าออกบาร์เกย์ที่ชินจูกุ และในสถานที่ต่างๆ เขาไปยังที่โอกินาวาด้วยเรือเฟอร์รารี่อยู่บ่อยครั้ง และเวลาที่เงินหมด เขาก็กลับมาทำงานที่คันไซ ซ้ำไปซ้ำมา เขาใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆถึงสองปีหกเดือน เขาเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าตัวเองอีกครั้ง เงินที่เขามีอยู่ในตอนนั้นก็คือ เก้าแสน เยน เขาหาโรงพยาบาลที่รับศัลยกรรมหน้าแบบถูกๆ แต่แล้วเขาก็เจอที่โรงพยาบาลในนาโกย่า เขาศัลยกรรมที่คิ้วให้สูงขึ้น และการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่หลังจากการผ่าตัด แพทย์ได้เห็นรูปของทัตสึยะก็เริ่มเอะใจ แพทย์ได้เริ่มสงสัยในรอยแผลของไฝที่ถูกตัดออก เพราะเขาจำลักษณะพิเศษของทัตสึยะ นั่นก็คือไฝที่เมื่อก่อนออกข่าว และตำแหน่งของไฝนั้นก็ตรงกับรอยแผล แพทย์จึงได้แจ้งตำรวจทันที ตำรวจได้มาเฝ้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และรอวันที่เขาจะมาถอดผ้าพันแผลออก แต่ในที่สุดเขาก็ไม่ปรากฏตัว ทัตสึยะออกจากนาโกย่าและไปทำงานที่โรงแรมในฟุกุโอกะ เขาถอดผ้าพันแผลด้วยตัวเอง ตอนนั้นไม่มีใบหน้าของทัตสึยะหลงเหลืออยู่อีกเลย แต่ข่าวก็ได้รายงานว่าจากที่เขาได้ทำศัลยกรรมแล้ว เขาก็เดินทางไปทั่วญี่ปุ่นด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนไป จนในที่สุดเขาก็โดนจับได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ทนายความของทัตสึยะคนหนึ่ง เขาประกาศว่า ทัตสึยะเขายอมรับว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเรนเซ่ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเธอ และพยายามที่จะช่วยชีวิตเธอขึ้นมา ในชั้นศาล ทัตสึยะยอมรับว่าได้บีบคอของเรนเซ่ แต่เพื่อไม่ให้เธอร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้น ขณะที่เขากำลังจะข่มขืนเธอ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ศาลแขวงของจังหวัดชิบะได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตของทาสึยะ อิจิฮาชิ ในข้อหาฆาตกรรม ลินเซ่ ฮาเกอร์ แต่ทางด้านของครอบครัวของฮาเกอร์ก็ขอร้องให้มีโทษประหาร ทางศาลก็เห็นว่าโทษดังกล่าวไม่เหมาะกับทัตสึยะ เพราะเขาไม่เคยต้องโทษมาก่อน และตามความเห็นของศาล ตอนนั้นทัตสึยะอายุได้ สามสิบสอง ปี เขาก็ยังมีโอกาสที่จะได้ฟื้นฟูและปรับตัวได้ ในประเทศญี่ปุ่น ฆาตกรต้องฆ่าเหยื่อถึงสองคนหรือมากกว่านั้น ถึงจะสามารถรับโทษประหารชีวิตได้ หากไม่เป็นเช่นนั้น เขาก็มีสิทธิ์ได้รับโทษจำคุกแค่ตลอดชีวิตเท่านั้น และรัฐบาลก็เชื่อมั่นและลงทุนในการฟื้นฟูทางสังคมของเขา ระหว่างที่จำคุกอยู่นั้น ทัตสึยะได้เขียนหนังสือเรื่อง จนกว่าฉันจะถูกจับ ซึ่งเขาได้เล่าว่าเขารอดชีวิตมาได้ในช่วงเวลาที่หลบหนีนั้น จากเรื่องราวของเขาได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ออกฉายในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม หลังจากนั้น ทัตสึยะก็เสนอผลกำไรที่ได้มาจากหนังสือเล่มนั้น และภาพยนตร์ให้กับครอบครัวของลินซี่ ฮาเกอร์ หากแต่ครอบครัวของฮาเกอร์ก็ได้ปฏิเสธไปก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคดีของลินซี่ ฮาเกอร์ ครูสาวชาวอังกฤษที่หายตัวไปในประเทศญี่ปุ่น และพบกันใหม่ในคดีหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ